สวัสดีค่ะทุกคน นานาจ้า ไทเลยในต่างแดนค่ะ เสียงเครื่องจักรทำงานค่ะ โรงงาน วันนี้น่ะพาออกมาย่างเล่นข้างนอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในบ้าน 2-3 มื้อแล้วจ้ะก็เลย ออกมารับลมหน่อย ออกมารับอากาศบริสุทธิ์นะจ๊ะ วันนี้ฟ้าปิดค่ะทุกคน บรรยากาศ วันนี้3 องศา ฟ้ามืด ไม่มีแดดเลย ชมบรรยากาศบ้านสวยๆ ข้างในน่าจะกว้างน่าดูเลยค่ะหลังนี้ มันไม่มีแดดแล้วมันเลยไม่มีคนออกมาเดินค่ะทุกคน ผู้คนเลยอยู่ในบ้าน ผู้คนก็อยู่ในบ้านคน ส่วนใหญ่ก็คนที่อยู่บ้านเขาก็คนสูงอายุเนาะ คนที่วัยทำงานเขาก็ไปทำงาน มันยังไม่ถึงเวลาเลิกงานค่ะ ดูค่ะ บ้านแต่ละหลังสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นาว่านาใส่ เสื้อผ้าไม่อุ่นพอนะคะเนี่ย ควันยังออกปากอยู่เลย มาเดินเล่นที่นี่ค่ะทุกคน นายังไม่เคยมาเลยจ้ะมึงนี่นะว่าหันได้มาย่างเลาะเบิ่งอยู่ ไม่รู้ว่า มันมีอะไรเป็นยังไง อ๋อ นี่เป็นสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นเขา อันนี้มันเหมือนจะเป็น ท่าเรือ เรือเล็กอะค่ะ มาจอดนะเนี่ย ภาพอาจสั่นๆหน่อยนะคะทุกคนขอโทษด้วย ขออภัยด้วยค่ะ เพราะว่านาใช้ไอ้ ไม้กันสั่นอันเล็กอะค่ะ เอาอันเล็กมาเพราะมันถือสะดวกกว่า เนี่ยถ้ามีแดดอะคนคงออกมาเดินออกมานั่งเล่นกันแถวนี้เยอะเลยเนี่ย โอ้เหมือนเขาจะกั้นทำเป็นเขื่อนขนาดย่อยๆนะคะเนี่ย เย็นมากๆหนาว ไม่กลัวเราด้วยนะ โอ้ เดินมาหาเราอีกต่างหาก คิดว่าเรามีอาหารให้หรือเปล่าเนี่ย เดินตามน้องเป็ดไปค่ะทุกคน เป็ดเริ่มวิ่งละ เริ่มกลัวแล้วละ วิ่งละ วิ่งวิ่งละ <laughs> อันนี้อีกชุดหนึ่งมาอีกกลุ่มหนึ่งค่ะทุกคน เอ้า เดินมาหาเราเฉยเลยอ่ะ เอ้า อุ๊ย อุ๊ย ไม่มีอาหารให้กินเด้อ ไม่มีอาหารมาให้กินเด้อ ไปลงน้ำไป ชวนกันลงน้ำไปแล้วค่ะทุกคน เอาเดินมาทำไมตรงนี้ เดินมาทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ เอา มาอะไรเนี่ย โอ้ ไม่กลัวคนเลยแฮะ เราวะ มองหน้าทำไมอ่ะ โอ้โห ไปแล้ว ข้ามฝั่งไปแล้ว นู่น เพื่อนข้ามฝั่งไปแล้ว โอ้โห น้องเป็ดไม่หนาวเลย แต่พี่เริ่มหนาวแล้วค่ะ มือเย็นมากแล้วค่ะ บรรยากาศก็สถานที่ก็น่านั่งดีนะคะทุกคน แต่ว่ามันอากาศมันหนาวอะค่ะ อากาศมันหนาวเกินไป นั่งไม่ไหว นี่สะพานนี่ไปถึงไหนอะ เนี่ยรู้สึกว่าบ้านน้องเป็ดอะจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะทุกคน นะคะ เพราะว่านาเคยเห็น น้องเป็ดข้ามถนน ไปฝั่งโน้นบ่อยๆเคยจอดรถให้บ่อยๆแฟนต้องหยุดให้เขาข้าม เขากลับไปบ้าน เขาเดินไปไหนกันน่ะ เขาจะเดินรอบไปไหนกันวะ <laughs> เราไม่เคยเดิน ต้องเดินตามเขาไปไหม เราไม่เคยมา มันจะวนรอบไปไหน อ๋อถ้าวนกลับไปตรงนั้นมันจะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊ส อันนี้มันอย่างพี่น้อง อ๋อ ที่เขาเอาไว้นั่งทำบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิว แก้หนาว กินอะไรแก้หนาวกันตรงนี้ นี่ ฝรั่งนี่เขาทำดีนะคะทำมาตรฐานเลย ในป่าก็มีแบบเนี้ยมีเยอะ ไปดูทางนี้ค่ะทุกคน น้ำ โอ้โห เมื่อกี้นาดูสภาพ อุณหภูมิ ว่ามันกี่องศา 4 องศาค่ะทุกคน แต่หนาวมากๆเลย เย็น แล้วเขาบอกว่าตอนเย็นประมาณ6 โมงเย็น ฝนจะตกด้วยนะคะเนี่ย มีที่นั่ง เดี๋ยวนาจะเดินวนกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันหนาว ใส่เสื้อผ้ามาไม่หนาพอ ใส่แค่สอง มันบางไปอะค่ะ เจอเขาตัดไม้ค่ะทุกคนเขาเอาใช้ม้าลากด้วย นี่ค่ะ อ๋อเขาเก็บกิ่งไม้ออก เฮ้เฮ้ เฮ้ นานึกออกแล้วจำได้แล้วค่ะทุกคน มันต้องเลี้ยวซ้ายกลับไปบ้านเรา โอ้ โอ้หนาวเย็น โอ้โอ้ อันนี้ถ้า เลี้ยวขวาไปทางนี้ จะเป็นปั๊มน้ำมันค่ะ แล้วก็ ออกจากปั๊มน้ำมันไปทางซ้ายก็ จะไปป่าเห็ดนะคะ ป่าเห็ดที่เคยไปเก็บเห็ด ตอนนี้เราจะไปทาง ซ้ายค่ะกลับบ้านค่ะ เนี่ยถนนเขาจะทำให้คนเดินแล้วก็ถนน คนเดินกับจักรยานจะใช้เส้นเดียวกันค่ะ ส่วนรถยนต์ก็วิ่งฝั่งโน้น อุ้ย เย็น โอ้โห เฮ้ยนาอยากจะรู้ว่าแถวนี้มีกุ้งหรือเปล่า มันจะมีกุ้งฝอยไหม กุ้งฝอยอะตัวเล็กๆ บ้านหลังนี้เหมือนไม่มีคนอยู่เลยค่ะทุกคน เนี่ยหลังเนี้ย โอ้ยทำไมมันหนาวอะไรขนาดนี้ น่าย่างกลับมาถึงสวนแล้วจ้าพี่น้อง ถึงสวนสาธารณะนี่แล้ว โอ้ แถวเนี้ยแต่ก่อนอะช่วงไอ้ยังไม่หนาวอะ ช่วงยังไม่หนาวมากอะ เรือจะมาจอดเต็มเลยค่ะ โอ้บรรยากาศ บ่ายสองครึ่ง บ่ายสองสี่สิบค่ะตอนนี้ นาออกมาได้ประมาณ 30 นาทีละ ส่วนนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พัก ส่วนนั้นก็จะเป็นห้าง เล็กๆซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อกับข้าว มีห้างเดียวค่ะ มีซูเปอร์อยู่ที่เดียวค่ะ เมืองนี้ มันเป็นเมืองเล็กๆ เมืองไม่ใหญ่ คนไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวน่าจะเดินกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านค่ะทุกคน ไปทางนี้ เดี๋ยวข้ามถนนกัน ตอนนี้รถว่าง กฎหมายที่เนี่ยที่เนี่ยเวลาคนข้ามถนน คนจะข้ามถนน ตรงทางแยก ตรงจุดข้ามนี้ถ้า รถมา รถต้องจอดนะคะ ให้คนข้ามก่อน ให้คนเดินไปก่อน รถถึงจะไป มันเป็นกฎหมายค่ะ มันเป็นกฎหมายบ้านเขา โอ้หน้าหนาวมากเลยทุกคน เวลานาจะข้ามถนนเนี่ยนาก็ยัง ติดนิสัยเหมือนที่บ้านเรานะคะทุกคนนาแบบว่า นาจะรอให้รถไปก่อนแล้วนาถึงจะข้ามอย่างเงี้ยเราก็จะหยุดรอแล้วรถอ่ะพอเขาเห็นเราเดินมาเขาก็หยุดเหมือนกัน <laughs> ต่างคนก็ต่างหยุด เขาก็คงจะบ่นว่าทำไมไม่ข้าม ทำไมไม่ข้ามไปวะอะไรประมาณเนี้ย พอเรา บางทีเราก็นึกได้แล้วก็รีบวิ่ง ข้ามไป มันยังติดนิสัย จากบ้านเราอยู่อะค่ะ บ้านเขา พอเห็นคนเดินมาเขาก็จะหยุดเลย หยุดรถให้ข้าม โอ้ยหนาวหนาวหนาวค่ะทุกคน ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงโรงงานแล้วค่ะ ถึงโรงงานที่เดินผ่านไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าฝน จะมีฝนลงเม็ดแล้วนะคะทุกคน ลงไปปล่อยแล้วค่ะ บ้านหลังนั้นน่ะหลัง เล็กๆกระทัดรัด อยู่คนเดียวหรือเปล่าหรือสองคนน่ะ มันเล็กมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ นะมาถึงทางเลี้ยวเข้าบ้านแล้วค่ะทุกคน ทางเลี้ยวแยก โอ้ หนาวได้ใจจริงๆ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ นาก็พาชมรอบๆหมู่บ้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ยังเหลืออีกฝั่งโน้นที่ยังไม่ได้ไป ด้านหลังโน้น มันก็กว้างพอสมควรแต่ว่า นายังเดินไม่ทั่วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ โอเค วันนี้นาก็ขอตัวไปก่อนค่ะทุกคนหนาวมากเลยขอตัวละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นาว่าปากนาเริ่มแข็งแล้วค่ะทุกคน เริ่มพูดไม่ออกแล้วค่ะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ